สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆเราอยู่ที่หมู่บ้านเป็ด ครับ ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องโอ้มันนี่สนามย่างดี นะครับเดินปูน เวทีตอนนี้ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ มาเลยครับมื่อนี้วันศุกร์ สวัสดีครับ กับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง สอดเจียงจางปัง คือเก่า นะครับ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจนนท์ครับสวัสดีครับ
คุณน้อย ครับ คุณน้อยมาหอดโดนแล้วป่ะครับนี่
มาตั้งแต่ สี่โมงเช้าครับ
โอ
มาเบิ่งมาแย่งพี่น้องเขานี่ละ
้ ครับ
ก็ได้หูจักหมองไปขี่ไปเงียว
ครับ เอ้าปีไก่เข้ามาเที่ยวนึงมันบ่ป่าอยู่นี่
เทียหนึ่งเทียหนึ่งเทียหนึ่ง
มาทุกปีครับบ่มาทุกปี
ว่าปีไก่นี่ไหม
กายก็มาครับ
แม่น
ครับ
ต้องเปิดฤดูกาลต้องมาก่อนทุกปีบ้านเป็ดนี่สิได้เบิ่งก่อนทุกปีเลย
บ้านปิดไว้ที ครับ
งานของเสี่ยนนท์เด้
ครับ
ต้องขายของเลยคนละนนท์แต่ว่า
ครับ
คนละรุ่น
แกเสี่ยวมาทุกปี
ครับ
เพราะว่ากับต้นนี่บ้านบ้านเป็ดนี่สิได้เบิ่งก่อนหมู่
ครับ
เพราะว่ามาตลอดเลย
เป็นสนามที่ดีที่สุดของละแวกรอบเมือง
ครับ
แม่นครับ ผมว่า
คือตรงนี้
ครับ
แม่นแม่น
มีวันศุกร์พร้อมเนาะ
แม่นครับ
โอ้เหมาะ
เหมาะเลย
เพราะว่าคันไปช่องพุ่นมันระแวกพุ่นใส่เสียง มันจำกัดของเสียง
ครับ
ที่นี่ผู้นำแข็งแรง
แม่นครับ
ผู้นำหมู่บ้าน
ถูกต้องเลย
ครับ
มันเลยสามารถ control ทุกอย่างในชุมชนได้
ครับ
หลวงพ่ออยู่วัดก็ดี
ครับ
เป็นศูนย์ดีตรงนี้
ครับ
ครับ
บ่ธรรมดามันเปิด
ครับ
ของหน้าของท่าก็ไปใส่วัดอยู่วัดนี่บ่นี่
เทิงวัดแหน่เทิงข้างหลังก็มี
อนามัยนี่นะ
โอ้
อนามัย
อื
อนามัยตรงนี้ก็ได้ครับ
ก็มีครับ สถานที่
ม
อนามัยอยู่ข้างนอก
ราชการหลายหม่องอยู่
วัดนี่ก็มีหลายหลวงพ่อเพิ่นเปิดไว้ให้แล้ว
พอได้นั่นอยู่ดอก
ครับ
โบราณเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนมันคอนกรีตมันบ่เป็นจั่งซี้เดะ
เงามันคือบ่ดีปานนี้แม่นบ่
แม่นแม่นใส่บัญชีใหม่บ่
อันนี้เพิ่งเฮ็ดบางไหนนี่มั้ง
บัญชีใหม่
เพราะว่าช่วงปฐมมานี่บ่ทันได้นั่น
แม่น
แม่
มื้อแลงพ่อโจอุ๋งอิงก็สิเข้ามาค่ำๆมื้อนี้
พระเยโก พระเยโกสุริโยบานทาพระเยโกหา
ไป ซอยงานกฐิน
ผมสิไปพุ่นนี่บัด
พ่อสุทิน
ผมสิไปพุ่น
ครับเชียงยืนพุ่นน่ะ
แม่นแล้วจะสิกลับมาใหม่
อืม อ๋อ
หกโมงผู้น้อยสิไปพุ่น
ครับ
พี่กายก็ไปเด้ไปคือมันไปผูกเสี่ยวนั่นน่ะ
ครับ
คือหอดขวบไปแต่แต่
ครับ
ใช่อย่าของ
โอ้
โอ้ยผู้เฒ่ากับซ้ำผู้เฒ่าละเนาะ
สวัสดีคุณย่าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 มันบ่แมนเด้มันบ่แมนเด้ข่อยเด้นี่
แม่ไผจะว่า
ข่อยเด้นี่ข่อยเด้นี่
อายุหลายที่สุดครับประเภทฝ่ายหญิง
แม่บอสโจครับมาตามหากันไม่ก็เสียงก็เดี๋ยว
นั่น เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ
มาแล้วมาแล้ว
้
ยังไทย
เสียโน้นคนโกหากินน้ำคนโง่
สวัสดีครับ
เอา ผู้วางสั่น
สุริโยบันทาติ
โอ้พี่โก
อันนี้
คืออย่าง
อันนี้พระยายโกสุริโยบ้านทาแต่ว่านั่นเสียโน้นคนโกหากินน้ำคนโง่พะนะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่า
เอ
<laughs>
<laughs> เอามื้อนี้คือมาตะเวนเถอะ
นอนอยู่นี่ได้ไหม
บ่
ครับ
โอ้
นอนอยู่บ้าน
ฮอดอยู่หม้องนี้หม้องใดรีสอร์ทบ่
นอนอยู่ อยู่รีสอร์ท
โอ้เนาะเอาเอา
บอสเพิ่นก็สิไปงาน
งานดอกเตอรสุทิน
พ่อสุทิน
สุทินหยัง
งานกฐินพ่อสุทินคลังแสงแมนครับอยู่เชียงยืน
สุทินคลังแสงบ่ อยู่ไสล่ะ
ไปน้ำคุณหน่อยวะ
อยู่เชียงยืน
ประเทศใดล่ะ
มองที่แม่ไปพี่กายผูกเซี่ยวให้บอสโจแหมมันบัวบานแหม
บ่บ่โอ
บ้าน้บัวบาน
เสียงเงิน มองไปปีกายเนี่ย
เดี๋ยวคุณหน่อยจะไปจัก
ไปขึ้นคอนเสิร์ตซอยเพิ่นช่วงหนึงกับอุ๋งอิ๋งก็อีเข้ามาค่ำๆ
อ๋ออ๋อเออไม่เป็นไรเป็นไรซอยกันไปโปรโมทกันไปเนาะ
ครับ ฝากทั้งช่องย่าฝากทั้งช่องพ่อลุง
ฝากทั้งสองอย่าง
นะครับ ฝากอำนาจช่องย่าสุภาพเข้าไปเบิ้ง นะครับเป็นกำลังใจ ซอยกันทุกช่องทาง
ก็ไปเบิ้งข่อยแน่เถอะเห็นว่าผู้เฒ่ากับเบิ้งแน่
อัพนี่
เบิ้งให้น้ำแน่อย่าเบิ้งแต่
ท้ายตอนนี้ผมไม่ไปลงหาทุ่มพุ่นนี่มันต้องมันพร้อมบาทดิปามหน้ากระท้ายตอนนี้พุ่นน่ะวันตีสองพุ่นน่ะค่อยจะได้เบิ้งเมีย
เจ้าน้อยเขาสิไปไปไปลงคือเก่าหั่นล่ะข่อยท้ายดอกข่อยสิฟ้าไปลง
ลูกท้ายตอนนี้ลูกก็ลงเดี๋ยวนี้ดิ
ก็ย้อนว่าลงซาคนเลยบ่เบิ่งเนาะผู้ใดลงก่อนเบิ่งก่อนแม่นบ่
ครับ มันเป็นเลี้ยงไม้ไปแล้วเมียอีกห้าหกทุ่มอ่ะ
ก็อุตส่าห์เบิ่งไปแน่ผู้เฒ่าก็ได้อย่าเบิ่งแต่วัยรุ่นหลายทอผู้เฒ่าก็มีหัวใจคือกันดี
เอ อ
อันนี้ช่างอะไรคะเนี่ย
ของผมซ่องไส้ดางห่างซิ่งครับ
มาว่าหลายอันเถอะเนาะข่อยสิจื้อได้บ่นี่
ไส้ดางห่างซิ่งเนี่ยผมไปหาตะปูตะปา
ไส้ดางหางซิ่ง
ครับผม
มาแต่ไสล่ะพอประเทศใดล่ะ
ประประเทศไทยเฮานี่ละ
ตอนนี้
ประเทศไทยเฮา
พี่น้อง
มาใหม่
กำลังเริ่ม
จะโดนแล้ว
ครับมาปูสาดปูเสียแล้วครับตอนนี้ครับ
ตามแม่บ้านผมเนี่ย
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่อยู่บ้านนี่บ่
จ้า
โอ้มาแล้วเนาะมือเลี้ยง
พา พาหลานลงมาเบิ่งมา
โอ้ครับ
อยู่บัตรเท่าไหร่ล่ะลูก
บ่รู้คือกันได้แม่เพิ่นขายบัตรเท่าใดบ่ร้อยสาวบ่
ตี
ครับ
ลูกปัจจุบันนี้บ่อ่อนมานำหมอลำตี
แม่นครับ ผมมานำหมอลำ ครับ
แม่เลยพาหลานลงมาเนี่ยมันอยากลงมา
ครับ
หลานนอนพุ่นละจังสิได้ลงมา
ครับผม
อยู่บ้านนี้ละ
ครับ
บ้านให้หมอลำป่านนี้
งามบ่แม่เวที
งามอ่ะ
ครับเดี๋ยวเขาเปิดไฟเปิดแสงสีแล้วเขางามคัก
แบบว่าท่านเห็นจักเทียก็สิว่านี่นะ
ครับ
แม่เลยพาหลานลงมาเบิ่งนะ
ครับ
หลานนอนพุ่นละจังสิได้ลงมาเด้อ
ครับ
ใครอยู่เดินมันสบายเนาะ
ครับเดินดีไร
แม่น
บ่แฉะบ่จื้น
จักเปอร์เซ็นต์นี่สิแล้วจักเปอร์เซ็นต์
อันนี้ ตอนนี้บ่ตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังหยังมัน
ยังแต่เพิ่นสาวลอกอันนี้ขึ้นคันอันนี้ขึ้นทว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 นนี่
จอก็แล้วเบิดแล้วโค้งก็แล้วเบิดแล้ว
แม่น เหลือเพิ่นต่อสายไรระบบ พอเพิ่นสาวคันหน้าขึ้นไว้นี่ได้เบิ่ง
อีกไม่ อีก อีกไม่กี่นาที
แม่นครับ
เดี๋ยวก็สิได้มีมีไฟแล้วก็มีแสงสี
ครับ ครับ
ได้ยินเสียงดังมาลืมตึมต่ำเนาะ
แม่นครับ
ก็สิม่วน
แม่นครับ
คือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
อย่าลืมมาเด้อมาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ไกลบ่ไกลอยู่บ้านอันนี้บ้านเป็ด
บ้านเป็ดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง
พะนะ เออ มาเด้อคันผู้ใดอยากม่วนมาม่วนมาเตยมาเสดิร์นน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วโอ้เดี๋ยวนี้อ่าทุกระบบ ลงตัวแล้วใช่ไหม
ลงตัวแล้วครับ
ลงตัวแล้ว
ครับบ่ว่าจิ
ทุกอย่างใช่ไหม
บ่ว่าจะเป็นการแสดง
อ่า
บ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง
อ่า
ครับ
ทุกอย่าง
บ่ว่าจะเป็นการติดตั้ง
อ่าคือเวลาก็รู้แล้วว่าระบุประมาณเวลาตั้งเวทีก็ประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็รู้แล้ว
ครับ ครับสามสี่งานแรกปานนี้จอบ่ทันแล้วดอก
อันนี้ประมาณ
จอบ่
ประมาณประมาณประมาณเท่าไหร่รวมทั้งหมดถ้าเราตั้งเวทีคือเสร็จสรรพเรียบร้อย
คัน โอ้ห้าหกชั่วโมงพู้นล่ะครับ
ห้าหกชั่วโมงอยู่แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
คือขันหาชั่วโมงหกชั่วโมงนี่คือเรียบร้อย
ครับ
ตุ้มตุ้มตำตำแล้ว
แม่นครับ
โอ้เพราะว่าของเฮากับมันก็มีแต่มืออาชีพเนาะ
ครับ
มีแต่มืออาชีพ
สะดุดแต่ช่วงแรกหน่อยหนึ่งเพราะว่าของมันใหม่มันหลาย
อันนั้นอันนั้นบ่เป็นหยังดอกของมันหลายขึ้นพี่น้องเอ้ยเราอ่าลูกน้องก็หมายถึงว่าเทิงไม้เทิงเก่าเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
มาเพิ่มมาเสริมเติมแต่งกันไป
ครับ แต่คอนวอยก็
สวัสดีค่ะแวะมาชิมไอติมได้
มอร้อยแล้วแม่ตอนนี้แม่
รวมทั้งหมดอ่ะ
นะคะจากบูธกะทิอร่อยดีนะคะ
ประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบ
ตอนนี้ไอติมของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่
<laughs> หลายกว่าหมอลำ
หลายก็หมอลำนัก
รู้สึก
ครับ
ศิลปินอีกตัวนั่นน่ะ
ร้อนๆนะคะอยากจะมาชิมไอติมนะคะ
ครับหลายกว่าศิลปิน
แวะมาชิมได้ค่ะรอบนี้แจกฟรีนะคะ
บ่ทันบ่ทันแล้วแม่
อะไรก็ตามแต่แต่เราก็ทำได้
ไอติมกะทิอร่อยดีอบควันเทียน
ครับ
ใช่ไหม
ดอกไม้หอมนะคะ
ครับ
บอสโจอยู่นน
สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่จะ
ทำได้
สุดยอดอยู่แล้ว
มา
เสี่ยนนท์
ลูกชายหล่า
ชมนะคะ
ทำได้
การแสดง
ครับ
โอ้
หมอลำวงสาวน้อยเพชร
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ครับผม
บ้านแพงนะคะ ช่วงนี้ก็
ร่วมด้วยช่วยกันไม่เป็นไรค่ะพี่น้อง
กำลังจัดเตรียมเวทีอยู่นะคะตอนนี้ไอติม
ขออย่างเดียว ขอแรงขอศรัทธา
อร่อยดีพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะแวะมาชิมกันได้เลยนะคะชิมกันก่อนนะคะไอติมกะทิ
แรงศรัทธาแฟนคลับเอฟ ซีทั่วโลก ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮา
ครับ
เฮากะเฮ็ดได้
อร่อยดีอร่อยมากนะคะ ชิมแล้วจะสดชื่นนะคะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ช่วงนี้ช่วงเปิดบูธนะคะมาชิมไอติมได้ค่ะมาเลยค่ะหนุ่มๆมาด้านนี้เลยค่ะมาลุมเอามือ
มาร่วมด้วยช่วยกัน มาสนับสนุนมาเชียร์มาเบิ่งหน้าเวทีนำกันบ่ว่าจะไปบ้านไหนคนก็เต็มคือเก่า
แม่นอา
ค่ะ
เนาะ
ญาอาญาจังบ่โจว่าล่ะ
อาญะคือเก่าเนาะ
ชิมได้เลยค่ะชิมฟรีนะคะไอติมจากกะทิอร่อยดีนะคะกะทิอร่อยดีวันนี้เราใช้เป็นตัวอบควันเทียนนะคะดอกไม้หอมกล่องสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ อาญะคือเก่าโอ้ยคุณแม่ดีใจดีใจมากเลยที่เราทำได้เนาะ ลูกชายเฮ็ดได้แม่ก็ยิ้มยิ้ม ก็บ่เป็นหยัง
ซึ่งวันนี้ใครที่กำลังมองหานะคะ
ต่อไปเฮากะ
เราก็มีมาจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
มีกำลังใจขึ้น เฮาก็เฮ็ดไปของเฮาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะที่
ขออย่างเดียวว่าขอให้เอฟ ซี ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุน
หมอลำนะคะสาว
แม่นครับ
บ่ไปไสมาไส
น้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ได้คือเก่าเนาะ
ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะ
ครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
คะที่ให้บูธกิจกรรมของกะทิอร่อยดีได้มาประชาสัมพันธ์นะคะต้องขอขอบคุณจริงๆโอ้ยหยิบทองมาได้แล้วคุณพี่รับไปเลยค่ะแก้วค่ะ
มาให้กำลังใจหน้าเวที บ่ว่าสิเป็นเวลาแสดงหรือว่า หลายๆหม่องหลายๆบ่อนแล้วก็ ยูทูบเบอร์เฮาก็เพิ่มขึ้นมาอีกได้บัดนี้
ครับ
อ่ะ
ยูทูบเบอร์ก็เพิ่มมา
ทำท่าล้วงมาทำท่าล้วง
มาแบบว่า
ส่ำสถานีวิทยุนั่นแหล้วแต่เก่า
บ่แม่น บ่แม่นน้อยช่อง
อ่ะล้วงมาเลยล้วงมา
ครับ
ที่มาซอย
ไปได้ก็
เลยค่ะ
โปรโมท
โอ้โหเอามาอย่างเลย
แตกฐานะโมออกไป แตกกระจายสาขาออกไป
ที่มาโปรโมทช่วยก็ขอบคุณมาก
ครับ
ล้วงมาทำท่าทำท่าแบบล้วงค่ะ
ขอบคุณทุกช่องเลย
ครับ
โอ้
แฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ขอบขอบคุณอ่ายูทูบเบอร์ยูทูบบ้าหมู่นั่นล่ะ
ย ได้แล้วจ้า โอ้โหขอถ่ายรูป
ครับ
หลายๆช่อง
หน่อยจ้าอันนี้เคยได้ยังคะ
<laughs>
โอ
ยังเนาะอ่ะเดี๋ยว้หันหน้าไปทางนู้นจ้า
ยเดี๋ยวคุณนายแม่เสร็จแล้วคลิปนี้คุณนายแม่ก็จะเข้าไปข้างหน้า
ครับ แล้วก็ฝากพี่น้อง
ไปเบิ่งอ่ะ
ใช่นะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะของ
ยี่สิบแปดตุลาคมนี้นะครับ ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นทำนองลำเพลิน
กะทิอร่อยดีนะคะที่จะเดินทางนะคะ ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับปีนี้ก็เป็นวัน
ยี่สิบแปดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
แม่นครับ
สุดท้ายแล้วนะคะใครที่ชื่นชอบ
มื้อเช้านี้ปล่อยพิสุไปแล้วเด้
บ่
มื้อเช้านี้ปล่อยพิสุ cover
นะคะ หรือว่าติดตาม
โอ
มื้อเช้านี้ cover แต่
นะคะของกะทิ
้ cover
ว่าอันนี้เป็น
อร่อยดีอยู่
อีหยัง
สามารถแวะมาชิมไอติมได้นะคะตอนนี้เราแจกให้ฟรีเลยนี่ก็เป็น
cover ถึงบาปถึงคิดฮอดของน้องหมิวรัชดาพรนั่น
อ๋อ
ทีเพี่เนาะที่ไปจัดเวทีใช่ไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนี่เป็นของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นลำเพลินเพลงแรก
เหนื่อยเนาะ เนี่ยกินไอติมแล้วก็จะ
ตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยนี่คือเพลงแรก
บ่เป็นลำเพลินโดยตรง
หายเหนื่อยสดชื่นเลยหรือตอนคืนก็นู่นเลย
เมียนครับ
อ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าสิตั้งใจฟังกันเด้อ
ค่ะเหล้าขาว แล้วก็
ครับ
คุณย่าบ่ทันได้ตั้งใจฟังว่ามันออกมาในแนว
กินข้าวต่อ นะคะ
ครับทุกอย่างก็เป็น
แบบใดจังไง
จบได้เลยนะคะ
เพลงธรรมดา
จะมาเล่น
บ่
ครับเป็นเพลงแนวลูกทุ่งแนว
เกมได้นะพี่วันนี้จะเล่นเกมล้วงทองออกจากกล่อง
อ๋อ
อัน
ภายในสามสิบ
ผู้ใดเป็นผู้แต่ง
หมอลำ
วินาทีห้ามหล่นห้ามตก
ให้เนี่ย
ครูบิ๊กภูมิลินทร์
หนูแจกแก้วน้ำเลยนะคะหนึ่งใบเ
ครูบิ๊กภูมิรินทร์มาติ
ครับ
ผื่อว่าจะได้
อ๋อ
โอ้
แก้วน้ำ
เป็น
ผลงานเพิ่นหลายๆได้บั้งไฟแสนเยิน
ค่ะเอาไปใส่นะคะน้ำ
อ๋อ
เยอะเยินเยิน
เก๊กฮวย
เป็นเป็น
แล้วก็
ลำไย
กลอนลำเพลิน
เมน
ใช่
อืม
อันนี้เป็นก่อนลำเพลิน
นะคะเนี่ย
ค่ะค่ะ
เล่นเกมได้
เอา
ยี่สิบแปดสามโมงเช้า
เลยนะคะวันนี้เรามีเกมให้
พี่น้อง
ทางช่อง
เล่นแล้ว
ฟัง
ยูทูบ
ก็มีไอติมมา
แล้วเสี่ยนนท์เว้าให้ฟัง
สาวน้อย
แจก
แล้วเด้อ
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ให้คุณลูกค้าแจกให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน
ซอยกันโปรโมทเด้อวันที่ยี่สิบแปดตุลานี่มันบ่อีกสอง
ครับ
เลยนะคะ
สามวันนี่
ใครเด้อเสี่ยนนท์เราบอกแล้ว
โอ้โหเรียกได้เลยว่าวันนี้มา
อ่า
ครับ
จัดโปรโมชั่นนะคะที่
ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องแชร์ต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้
ตำบลบ้านเป็ดนะคะนี่เลยขอนแก่น
คร
อของอุ๋ง
อำ
ับ
อิง
เภอเมือง
ของอีหลาเพลงของอีหลาเป็นทำนองลำเพลินพะนะ
อีกสักครู่เดี๋ยวเขาจะมีแบบแสงสีเสียงอลังการงาน
ครับ
อันนี้หยังก็อีหลาน้อยหยังก็
สร้างนะคะใครที่ยังไม่เคยดูนะ
สาวซ้ำน้อยคอยหัก
ต้องบอกเลยว่าเลิศมากนะคะวันนี้
สาวสำน้อยค่อยหักพะนะ
ครับ
เดี๋ยวคุณย่าจะตั้งใจฟังอยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้ตั้งใจฟัง
ต้องมาดูเสียตังค์ไหมคะเนี่ยรู้จักปะ
ครับ
ว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงม่วนบ่ม่วนกะให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนอีหลาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เสียใจหรือยัง
ครับ
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
เนาะซื้อบัตรเข้ามาชมได้เลยนะคะร้อยสี่สิบบาทคุ้มมากนะคะ
เนาะอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงคือเก่าหั่นล่ะ
ปกติไปดูคอนเสิร์ต
สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
อุ๋งอิงยืนหนึ่งเหมือน
นี่เสียทีเป็น
พี่น้อง
เดิม
พันนะคะ
ส่ำนี้
วันนี้เสียร้อยสี่
คุณย่าขอ
อยู่ดี
สิบบาท
ชื่นชม
มีแฮง
โอ้โห
ร้องเพลงไหน
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คุ้มค่ามาก
กับอุ๋งอิงยืนหนึ่งคือเก่า
ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ชมแบบเพลิดเพลินเลยนะคะ
หั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อุ๋งอิงคือเก่าอีหลาหน่อย
โอ้โหเป็นไงบ้าง
เออ
อีหลาหน่อยค่อยค่ะคุณย่า
คะไม่เจอกันนานมากสองอาทิตย์
ว่าในก็เทวดาน้อยที่ว่าเอิ้น
ชื่นชม เทวดาน้อย ไปใส่กับอุ๋งอิงอุ๋งอิงนี่
<laughs> เออ
ชิมได้เลยนะคะไอติมนะคะจากกะทิอร่อย
สู่เทวดาน้อยบ่ได้ ไปใส่
ครับ
ดีนะคะ
มาใส่กะยืนหนึ่งคือเก่าค่ะ
เราจะเดินทางนะคะ
ครับ
ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับรอบเดือนตุลานี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะอาจจะได้มาเจอเจอกันใหม่ในเดือนพฤศจิกาเลยนะคะเนาะ
คุณย่าชื่นชมให้กำลังใจด้วยเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง เบิ่งแล้วคลิปนี้ฝากไว้ ให้พี่ให้น้องเฮาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนทุกสิ่งอย่าง หน้าเวทีมาหลายๆเด้อมื้อแลงพี่น้องมาม่วนมาเตยมาเสด็จนำกัน
อาจจะเป็นปลายปลายเดือนนะคะช่วงนี้ใคร